นะคะจะมารีวิวสไลม์นะคะ สูตรที่เราทำเองนะคะ ก็สูตรนี้ก็จะดีมากเลยนะคะ มาฟังเสียงจิ้มฟินกันเลยค่ะ
มีขนมนะเว้ย
อันนี้เราปรับขนาดกล้องแล้วเรียบร้อย
เออ
มันก็ดูใกล้
ไม่แตะ
นี่มันก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ในกล้องเนี่ยมองดูเป็นม่วงเข้มนะ จริงๆมันจะอ่อนนะคะเดี๋ยวเราขอไปวางกล้องไว้ที่เดิมก่อน มันจะได้เห็นได้ทั่ว นี่นะคะก็ปรับขนาดกล้องแล้วเรียบร้อย ก็จะได้สูงประมาณเหมือนเดิม แต่มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงจิ้มนะคะ เนื่องจากเราตั้งกล้องสูงมาก ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง นี่นะ เสียงจิ้มฟินก็พอได้ยินอยู่มั้ง เอามาฟังกัน นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะยืดได้แค่ไหน นี่นะคะก็มาดูกันเลยค่ะ ยืดแล้วนะ นี่กล้อง นี่ นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามันจะแผ่บางได้ขนาดไหนกันนะ ส่วนแผ่บางนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรเลย ตัวนี้มันก็จะแผ่บางได้อยู่แล้ว อ่ะ ชึบ เออจ้ะเราจะแผ่บางก่อนนะ ขอไปแผ่บางก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน เนี่ยค่ะ มันก็จะแผ่ได้แบบว่า ไม่ค่อยบางมากนะ เพราะมันทำมาจากกาวน้ำขุ่น แต่มันก็จะใสนะคะ เนื่องจากมันก็มีส่วนผสมของกาวใส แต่จะน้อยกว่ากาวขุ่น นี่ มันก็จะยืดอยู่นะ ยืดอยู่ ดูดูดู นี่ โอเค ก็สำหรับวันนี้การรีวิวสไลม์ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่อง ก็ปั้นให้มันเป็นวงรีขนาดประมาณ เท่านี้นะ แล้วก็ยัดลงไปแต่ว่าต้องทำให้ข้างล่างมันเล็กๆ ถ้าเราจะใส่ลงไปทีละนิดอย่างเงี้ย เราจะฉีกใส่ฉีกใส่มันจะได้อัดได้ครบทุกรูเนาะ ทีนี้เราขอไปฉีกใส่ฉีกใส่ชิ้นละเล็กๆแบบนี้ก่อนนะ พอตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะ นี่นะเห็นกันไหม เราก็จะใช้มือหรือใช้ฝาตรงนี้นะ กดลงไป ให้มันพอแบบว่าได้ปริมาณเท่านี้ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ สามารถสั่งสไลม์ได้นะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดรับออเดอร์ แล้วก็ ปิดฝา เนี่ยก็จะเหลือลูกอากาศเล็กน้อย มันก็ต้องเหลือเป็นธรรมดาแหละเนาะ โอเค ส่วนวันนี้นะคะเราต้องปิดฝาให้แน่ๆนะคะ ถ้าใครกลัวว่ามันจะ ละลายหรือเหลวนะคะ ให้แนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็น แช่ช่องธรรมดาก็ได้ไม่ต้องแช่ช่องฟิตหรอก เดี๋ยวมันจะแข็งกระโดกกระเด้ง ขอนิ่ม เก็บไปแล้วก็ยังมาเล่นอีก โอเคสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวสไลม์ของเราต้องลาไปก่อน ยังไม่สวย ก็นี่นะคะ แล้วก็จะบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้เรายังไม่เปิดรับออเดอร์สไลม์ สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สไลม์ของเรา สีม่วงสดๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แชะ ปิดไฟแน่นๆ เจอเด้อ เจอเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ไปจริงๆแล้วเนี่ยครั้งเนี้ย ไปแล้วนะ